สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้จะมาสอนตัดผมรองทรงสูงนะช่างใหญ่ใช้ปัตตาเลี่ยนยี่ห้อวอล Super Taper นะหยอดน้ำมัน3จุดนะครับ วันนี้นายแบบชื่ออะไรครับ
ไม่มีครับ
คุณน้องนิกนะอยู่ นนทบุรีนะวันนี้จะมา สาธิตนะครับวิธีการตัดรองทรงสูงแบบ รองทรงสูงสั้นนะไม่ขาวไม่เกรียนนะครับ เดี๋ยวช่างใหญ่จะใช้รองฟันนะครับเบอร์อะไร จะใช้รองฟันเบอร์2นะครับตะลุยไถ เป็นทุยสูงนะ รองฟันเบอร์2นะครับ ไถขึ้นไปเลยนะครับ ไถขึ้นไปเลย รองทรงสูงครับทุยสูงไปเลย นะครับแล้วก็ กดหัวลูกค้าลงเล็กน้อยถ่ายขึ้นไปเลย สไลด์ขึ้นไปเลย วันนี้ผมจะเอาสูงพิเศษนิดนึงนะเพราะว่า ผมมันหนามันฟู ให้มันทิ้งโค้งนิดนึงนะ ถอยไปเลย นะครับทีนี้ผมจะถอดรองฟันเบอร์2ออกนะครับผมจะใช้รองฟันเบอร์อะไร เบอร์1ครึ่งนะครับสวมเข้าไป ตวัดขึ้นไปเลย พับหูลงตวัดขึ้นไป ตวัดขึ้นไปเลย กลางๆทรงนะ อย่าไปขึ้นสูงถ้าขึ้นสูงมันจะไป ทำให้รองฟันเบอร์2สั้นนะ รองฟันเบอร์2ความยาวไม่เกิน6มิลลิเมตรนะครับ ตอนนี้ผมใช้รองฟันเบอร์1ครึ่งความยาวไม่เกิน 4.5 มิลลิเมตรซึ่งเราจะตวัด ให้มันเชื่อมกันนั่นเอง ปัตตาเลี่ยนที่ใช้ช่างใหญ่ใช้เป็น วอลนะครับจากอเมริกานะเห็นไหม WAHL นะครับ เป็นใบมีดที่ได้มาตรฐานนะ มันจะตัดผม smooth ราบรื่นราบเรียบมากกว่ากันนะครับ ตอนนี้นะครับช่างใหญ่จะใช้รองฟันเบอร์1นะ ถอดรองฟันเบอร์1ครึ่งออกใส่รองฟันเบอร์1กดลงไปนะ ตวัดขึ้นไปเลย พับหูไปข้างหน้า โดยใช้มุมเล็บด้านขวานะครับ ยกมุมด้านซ้ายขึ้นนะครับตวัด ปัดก่อนเสร็จผมออกก่อนม.3 นี่อายุเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้14อ๋อ ตอนนี้นะครับช่างใหญ่ก็จะตัด ตวัดขึ้นนะ มือใหม่อ่ะแนะนำให้ใช้รองฟันเลยเยอะๆหน่อย ถ้ามืออาชีพอ่ะเขาจะใช้หวีกัน แต่เราใช้หวีไม่เก่งใช่ไหม เราก็ต้องใช้รองฟันเยอะๆ สเต็ปเนี้ยง่ายๆเอาไปตัดให้ลูกให้หลาน เอาไปฝึกไปหัดได้เลยสบายๆนะ ตวัดขึ้น ปัดเสร็จผมออก ตวัดออก ถามว่ายากไหมทรงนี้ไม่ยากนะ เราตัดแบบนวลคืนเป็นธรรมชาติอะ ง่ายๆ แต่ต้องไล่นะแรงเงาให้มันกลืนๆกันหน่อย อย่าให้มันเป็นข้อเป็นขั้นนะ ถอยลงปรับ มาครึ่งหนึ่ง ตวัดขึ้นไปนิดหนึ่งตรงนี้มันดำอยู่ ตรงนี้มันดำอยู่ มา สวยแล้ว ให้มันยาวกว่าเบอร์หนึ่งนิดนึง เราจะเชื่อม 4.5 มิลลิเมตรยังไง นี่ดำอยู่เนี่ย นะ ทีนี้นะครับช่างอยากจะปรับเป็นฟันศูนย์นะ โดยจะใช้นะครับเป็นรองฟันนะครับ เบอร์ 0.5 นะ สวมนะครับ กดลงนะครับ แล้วก็จะไถตรงไหน บริเวณ จุดจรหน้าจรหลังจร ตวัดขึ้นไป ตวัดขึ้นไปประมาณสักเซนหนึ่งนะ บริเวณท้ายทอยนะครับตัวนี้ ตวัดอย่างเดียว บริเวณท้ายทอยอย่างเดียว ตวัดขึ้นมา คว่ำปัจจันลง ไถเลย พับหัวตวัด แปรงปัดเสร็จผมออก ตวัด เอาลองฟันเบอร์ 0.5 ออกนะ ใช้ฟันศูนย์นะครับไถปรับฟันศูนย์นะ ยกคันโยกขึ้นนะครับแล้วไถจุดจรอ่อนเนี่ย ขนอ่อนตรงนี้ตวัดทิ้ง เก็บนะ ใต้ต้นคอเนี่ยไถทิ้งเนี่ย ไถทิ้ง นี่ตวัดทิ้งขึ้นมานิดนึง ไถทิ้ง ขนอ่อนใต้คอด้านซ้าย ไถทิ้ง เนี่ยง่ายๆนะ งานใช้รองฟันอย่างเดียวงานหมูหมู ฟันศูนย์ไถทิ้ง ทีนี้เหลือตรงไหนอีกตรงนี้ที่จะต้องเก็บด้วยหวีนะ ปัดกวาดเสร็จมาก่อน ผมกำลังปัดกวาดอยู่นะ มาดูข้อต่อตรงนี้นะครับ ข้อต่อตรงนี้ ข้อต่อตรงนี้เนี่ย เป็นหน้าที่ของหวีนะเพราะว่ารองฟันหมดหน้าที่แล้ว ที่เราก็จะมาใช้หวีผมใช้หวี standard นะ ฝั่งด้าน ถี่นะครับ นะ เก็บละเอียดละเอียดนะเนี่ย ถักแล้วบิดง้างกลับมาเล็กน้อย แอบดูกระจก ตอนออกมิล2 มิลเห็นไหม ค่อยๆไล่นะ สไลด์ขึ้นไป ตรงเนี้ยไม่สวยใช่ไหม สไลด์หวีขึ้นไปเลย เอียงหวีสไลด์ เก็บออก เป็นหน้าที่ของอะไร เป็นหน้าที่ของหวีนะครับที่จะเก็บรายละเอียดนะ ช่วงข้อต่อนะครับระหว่างอะไร รองฟันเบอร์2กับผมส่วนบน ให้เข้าหากันผมนอนหวีสไลด์ขึ้นไปเลย ตรงนี้มันดำใช่ไหมเนี่ย ต้องเอียงหวี45 องศานะ มันถึงจะทุย ตัดให้สวยๆ ค่อยๆนี่ปาดออก ตัวนี้ผมจะเก็บตรงนี้นะ ขอบตรงนี้มันยาวใช่ไหมเนี่ย ยกลอยๆหวีแล้วปาดออก แอบดูกระจกเรื่อยๆ ตรงนี้มันดำอยู่ใช่ไหมปลายหวีสไลด์ หมุนดูนะครับหมุนดูซ้ายขวาโอเค สวยแล้วนะครับข้างบนนะเราจะซอยออก คุยกับลูกค้านะครับพี่จะออกประมาณ สักเซนหนึ่งนะ ให้เหลือประมาณ2นิ้วนะครับตัดเลย เพราะว่าผมน้องนายแบบนะเขาก็จะมีความหยักโศก สภาพเดียวกับช่างใหญ่เลย นะผมหยักโศกนะต้องตัดให้มันอะไรให้มันเข้าทรงไว้ ให้มันสั้นไว้ไม่อย่างนั้นนะครับมันจะฟูบนหัวสิงโต ใช่ไหมครับ นะครับทีนี้เราก็ยกผมขึ้นนะ โค้งนิ้วตามศีรษะแล้วตัดเลย ตัดเลย2นิ้ว ตัดเสร็จเหลือ2นิ้วนะ ยกขึ้นมาแล้วตัด โค้งนิ้วตัด หมุนมา Butterfly Cutting ตัดมาเรื่อย นะ โค้งนิ้ว ตามรูปศีรษะแล้วตัด นะ มาใกล้ครับมาทางนี้ ตัด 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 โค้งนิ้วนะครับตามรูปศีรษะ ตัดอะไรทวนเข็มนาฬิกามาเลย นะครับ2นิ้วนะเห็นโค้งนิ้วไหม โค้งนิ้วแล้วผมก็ตัด ต้องโค้งนิ้วนิดนึงนะด้านหลังถ้าไม่โค้งมันจะอะไร หัวมันจะไม่ทุยนั่นเอง ความยาวพอดีไหม หรือจะสั้นกว่านี้อีก แต่พี่จะสับให้บางกว่านี้นิดนึงนะมันก็จะสั้นลงไปหน่อย ครับ ปัดกวาดเสร็จผมไปที่ปัตตาเลี่ยนหน่อย มาดูส่วนหน้าครับ ผมส่วนหน้า ผมจะหวีผมลงมา ขีดข้าวลงขีดแล้วลง ขีดลงขีดลง ไม่สวยก็แต่งให้สวยซะ ตัวนี้มันดำนิดนึง สไลด์ออกมิล2มิลมิล2มิล มิล2มิลมิล2มิล เราจะเอาความหนาออกอีกนะสัก 20% นะ ตอนนี้ผมน้องเขาหนามาก ฉีดน้ำนิดหน่อย ซอยผมด้วยปัตตาเลี่ยนมันง่ายนะ สับ ผมสับใต้หวีเลย นะครับ ตรงนี้นะสับให้บาง สับให้บางลดตอออกนะ สับขึ้นไปเลย รู้สึกเบาไหมครับ รู้สึกเบาขึ้นนะ หนักหัวมานานแล้ว สับ สับ Deep cutting Deep cutting เฉพาะจุดนะ ครับทีนี้เราก็จะมา ตรวจสอบกันหลังจากเราไดเสร็จแล้วใช่ไหม มันจะมีผมที่โดเดโดเดใช่ไหมตรงเนี้ย ที่มัน ยาวๆแล้วก็ปาดออก เนี่ยตรงเนี้ยนักเรียนช่างใหม่นะ จัดการไม่ได้เนี่ย ลอยๆหวีแล้วปาดออกก็เนื่องจากเรียนน้อยซ้อมน้อย ก็เลยทำไม่ได้นั่นเองนะ เอาออกมีหนึ่งมันดูหนานิดนึง ผมใช้หวีด้านไหน ใช้หวีด้านห่างนะ มันจะได้ไม่สั้นมาก ได้มันกลืนๆกันนะตรงนี้ ตรงนี้ ให้สวยๆ สวยแล้ว ตรงนี้ยาวๆเนี่ย เกา รอยหวีแล้วปาดออก ขอบตรงเนี้ย ปัดออก ศีรษะนี้ตัดยากนิดนึงนะสำหรับมือใหม่นะ เพราะผมนายแบบเขาจะชี้นะ ผมมันจะขดตัวนะเป็นผมที่อยากโศกนะครับ แต่นักเรียนช่างก็ ไปพิจารณาหน้างานนะ ตรงนี้ เอาสั้นลงไปสักมิลนึง เนี่ย มัธยมนะครับประถมไม่เหมาะที่จะกันขอบกันจรนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปกันขอบกันจรให้ลูกค้านะครับ รูปทรง ชอบไหมครับ เป็นแบบรองทรงสูงซอยสั้นเหลือ2นิ้ว ไถแบบนวลกลืนเป็นธรรมชาตินะครับ วันนี้ขอขอบคุณนะครับนายแบบน้องอะไรนะ ไม่ได้ยินเลย น้องนิก นะครับก็ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆนะเป็นเจ้าคนนายคน เดินทางกลับบ้านปลอดภัย นะครับขอให้จบด็อกเตอร์นะ วันนี้นะครับ ก็วันนี้จะใส่แว็กนิดนึงไหมจัดทรงหน่อยไหม ให้รู้ทรงหน่อยไหม รอๆกลับบ้านนะ ก็เพราะว่า น้องเขาก็อายุ14ขวบนะหรือ14ปีก็ยังไม่รู้ว่าจะแว็กมันคืออะไร ก็จัดทรงใส่แว็กนิดนึงนะครับ เพื่อเสริมความหล่อให้ลูกค้าหน่อยให้มัน อยู่ทรงไปถึงนู่นนะ ท่าน้ำนนท์นะครับนะ นวดแว็กใส่ที่ฝ่ามือให้เกิดความร้อนนะ แล้วก็ เสยๆไปหลังบ้านนะโกยๆ นะครับจัดทรงให้ลูกค้าให้เนียบๆนะ เราตัดสวยเดี๋ยวลูกค้าก็ตามมาเองนะครับ เราจะไปอยู่ในรูเปิดร้านในรูเขาก็ตามมา สถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่ ตั้งอยู่ปากซอยนะครับพหลโยธิน 52 ตรงข้ามตลาดสดนะครับยิ่งเจริญเขตสายไหมกทมนะ รับสอนนะครับตัดผมนะครับตัวต่อตัว หลักสูตร เร่งด่วนนะ หวีเสยประคองทรงมานะ ตัดให้เนียบ จัดทรงให้มันชัดเจนนะครับ นี่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยลาไปก่อนนะ สวัสดีครับบ๊ายบาย รอไหม เรียบร้อยดีพอแล้วพี่ตู่